สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาต่อ อี พี ที่สี่นะครับ จะมาพูดถึงเรื่องการค้นหาข้อมูลนะครับ อันดับแรกเราทำการล็อกอินเข้ามาก่อน เมื่อเราเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ ตรงนี้ผมก็จะทำเป็นช่องสำหรับป้อนหาข้อมูลนะครับ เช่นจะป้อนด้วยชื่อหรือนามสกุลก็ได้นะครับ อย่างมานีเนาะหรือสมชายอย่างเงี้ยนะครับ สมชายก็จะมีสองคนนะครับ ถ้าเราได้แล้วเราก็กดนะครับ มันก็จะดึงข้อมูลมาแสดงเนาะ หรือว่าถ้าเราจะเคลียร์การ search นะก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ โอเค หรือว่าเราต้องการเพิ่มข้อมูลใหม่ ตรงนี้นะครับ ทีนี้มาดูการป้อนข้อมูลนะครับ หลังจากที่เราเพิ่ม เดี๋ยวเข้าไปในส่วนขยายก่อนนะครับไอตัวนี้จะอยู่ในฟอร์ม Search นะครับ ฟอร์ม Search ก็จะมีปุ่มสำหรับ มี div สำหรับค้นหาข้อมูลนะครับ ก็คือ ไอ ดี เป็น Search Input นะครับ ก็คือป้อนชื่อหรือนามสกุลตรงนี้เราก็ใส่เข้าไป ตัวนี้ก็จะเป็น placeholder ตัวที่กำหนดนะครับว่าเราจะใส่คำค้นค้นหาว่าอะไรนะครับ เป็นคำเป็นคำแนะนำนะครับ หลังจากที่เรากำหนด ไอ ดี นะครับ ในช่อง input แล้วเนาะ เราก็มาที่ event นะครับว่าเมื่อมีการ input แล้ว เราจะให้รันคำสั่ง search data นะครับ search data มันก็จะเป็นฟังก์ชัน เราก็เข้ามาในชีตของในไฟล์ของ JavaScript นะครับ search data ก็ตรงนี้เนาะ ก็จะเป็นการ search นะครับ ทั้งตารางเนาะ ในของ tabulator มันจะให้ใส่มี method ที่เรียกว่า set filter นะครับ ก็เราจะค้นอยู่สองตารางก็คือสองคอลัมน์ก็คือคอลัมน์ของ first name กับคอลัมน์ของ last name นะครับ หลังจากที่ค้นเสร็จแล้ว มันก็จะแสดงค่านี้ออกมานะครับ ถ้าเราจะไม่ค้นแล้วก็กดเครื่องหมายกากบาทเนาะ มันก็จะไม่ค้นออกนะครับ โอเคครับ อย่างอื่นก็เหมือนเดิมเนาะ โอเคอ๋อแล้วก็หลังจากที่เราเพิ่มข้อตรงนี้ก็จะสร้างเพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นปุ่ม new patient นะครับ โดยใช้ฟอร์มเดียวกันกับฟอร์ม edit นะครับ ใช้ฟอร์มเดียวกันแต่ว่าตอนที่เรา Open Form นะครับ Open Form ให้มันเป็น Open Form ให้มัน clear form ก่อนนะครับ clear form นะครับ ไม่งั้นมันจะมีข้อมูลของคนล่าสุดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะแชร์ไฟล์ไว้ให้นะครับ สวัสดีครับ